ตอนนี้ผมมี power อยู่ 2 ตัวนะครับ เป็นของ RIWORAL AS-2 นะครับ เขาบอกว่า กำลังขับอยู่ที่ 600 วัตต์ คูณ 2 นะครับ หรือว่าข้างละ 600 วัตต์ แล้วก็มี PROEURO TECH Pro 2500 นะครับ ตัวนี้เป็น power 800 วัตต์ ข้างละ 400 วัตต์ที่ 4 โอห์ม แล้วก็ 250 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบดูว่า ตัวไหนนะครับจะเสียงดีกว่ากัน โดยทดสอบเป็นเสียงกลางแหลมนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทดสอบว่าตัวไหนแรงกว่ากันนะครับ แต่จะมาทดสอบดูว่าตัวไหนจะเพราะกว่ากันนะครับ โดยการแยกเป็น2 Channel นะครับ ก็คือ2 Channel เราก็จะ ตั้ง EQ เหมือนกันทั้งสองนะครับ แล้วก็เกณฑ์อะไรตัดคอร์ดก็เท่ากันนะครับ เกณฑ์เราก็ เร่งเท่ากันทั้งซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูกันนะครับ ว่าเสียงตัวไหนจะเพราะกว่ากัน เปิดเพลงผ่าน YouTube นะครับ นี่เป็นเสียงของ RIWORAL นะครับ นี่เป็นเสียงของ PROEUROTECH นะครับ
โอ้เจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักไม่ได้ เพราะแม่สั่งไว้ ให้รักแต่ชายรวยรวย แล้วจนอย่างพี่ เงินทองไม่มีอีกด้วย ไว้คนสวย รักด้วยรักด้วยสักคน รักพี่คงฟ้า ไม่มีดาวและมีบ้าง สาวเจ้าจึงชัง ไม่รักพี่คนจนจน สองหูของแม่ คอยฟังเสียงแตรรถยนต์ คนจน คนจน เดินริมถนนน้องเดินหน้าเมือ แปลกจริง ผู้หญิงชอบคนรวยรวย ไม่หล่อไม่สวยจะแก่เท่าไรขอให้มีเงิน รูปหล่อจนจนเธอบอกไม่สนไม่ควงคู่เดินรักคนโสเธอกลัวโง่เกินหายใจเป็นเงินคนจนปวดใจ โอ้เจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักให้โง่ รักที่คงโซ ว่ารักเอามาทำไม ได้ยินน้องว่า พี่น้องผวา
ตอนนี้นะครับเท่าที่ฟังดูก็คือตัว RIWORAL นะครับเสียงก็จะ เป็นกลางพุ่งนะครับ ส่วน PROEUROTECH เสียงจะเป็นแบบ มีเบสเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นเสียงนุ่มๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นกลางไม่ค่อยมีเบสนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับสายสัญญาณดูนะครับว่าเป็นที่ ตัวเครื่องปรุง ซ้ายขวาไม่เท่ากันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองสลับสายสัญญาณกันก่อนครับ
เธอกลัวโง่เกินหายใจเป็นเงินคนจนปวดใจ โหเจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักให้โง่ รักพี่คงโซ ว่ารักเอามาทำไม ได้ยินน้องว่า พี่นอนผวาร้องไห้ ทำไม ทำไม เป็นไง หรือ ไม่ใช่ คน
พอสลับสายสัญญาณดูนะครับ แนวเสียงก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัว RIWORAL นะครับเสียง กลางแหลมจะพุ่งนะครับ จะไม่ค่อยมีเบส ส่วน PROEUROTECH จะเป็นเสียงนุ่มๆนะครับ เสียงจะมีเบสนะครับมีเบสมีกลางแหลมนี่ จะ รวมๆเสียงดังเท่ากันนะครับ
โอ้เจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักไม่ได้ เพราะแม่สั่งไว้ ให้รักแต่ชายรวยรวย แล้วจนอย่างพี่ เงินทองไม่มีอีกด้วย คนสวยคนสวย รักด้วยรักด้วยสักคน รักพี่คงฟ้า ไม่มีดาวและมีบ้าง สาวเจ้าจึงชัง ไม่รักพี่คนจนจน
เพราะงั้นนะครับ ที่ผมคิดไว้นะครับ จะใช้เป็นตัว RIWORAL จะใช้เป็นเสียงกลางแหลม ก็น่าจะโอเคนะครับ เท่าที่ฟังก็ น่าจะโอเคนะครับ แล้วผมตัว PROEURO TECH ผมก็จะใช้เป็นระบบบิดนะครับ เพื่อไปใช้ขับเบส มันจะได้แรงนะครับ พอเราใช้เป็นแบบบิด ส่วนความแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เรามาทดสอบฟังเสียงกลางแหลมดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนการสรุปนะครับว่าตัวไหนเสียงดีกว่ากัน มันก็สรุปไม่ได้นะครับว่าจะยังไงว่าตัวไหนดีกว่ากัน หรือว่า PROEURO TECH จะตอบสนองความถี่ได้ดีกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โดยจากการมีเสียงเบสนะครับ ในการตัดคอร์สเสียงมาแล้วนะครับ เป็นกลางแหลมแต่ PROEURO TECH จะมีเสียงเบส แต่ตัว RIWORAL จะไม่ค่อยมีเบสนะครับ ณ ที่เราเปิดตอนนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับ ตัว PROEURO TECH อาจจะเก็บรายละเอียดของย่านความถี่ได้เยอะกว่าหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยว ลองปรับ EQ นะครับ
จนจน เธอบอกไม่สนไม่ควงคู่เดินรักคนโส
ลองปรับ EQ ดูนะครับ
เธอกลัวโง่เกินหายใจเป็นเงินคนจนปวดใจ
ไม่ใช่
โหเจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักให้โง่ รักที่คงโซ ว่ารักเอามาทำไม
ตัวนี้เป็นของ RIWORAL นะครับ
ได้ยินน้องว่าที่นอนภาวะร้องไห้ทำไม ทำไม คนจนเป็นไง หรือ ไม่ใช่ ค
ก็สามารถปรับความถี่ได้
น
หมดทุก ความถี่นะครับ
หมอทาย ว่าต้องตายแน่แน่ สาวใดที่เกิดปีมะแม่จะต้องจากแม่ จากพ่อ
ตัว RIWORAL ก็สามารถปรับความถี่ได้หมดอยู่นะครับ
กับ
เดี๋ยวมาลอง
7 ปีจอ
ปรับ EQ ของ PROEURO TECH ดูนะครับ
ก่อนสิ้นเดือนสี่ปีนี้ละนอ ถ้าคืนรีรอแล้วจะช้ำใจ
ไม่ใช่นะครับด้านล่าง
ขวัญตา ใช่ที่มา พูดเล่นเพราะกลัวจะแย่หลอกแม่เนื้อเย็น
โอ้
ไม่ได้พูดเล่น จะบอกให้ เชื่อพี่เถิดนวลหากทำเร่รวน จะช้ำใจ ถ้าแต่งกับพี่โชคดีรู้ไหม
ตัว PROEURO TECH ตัว ย่าน 400 น่าจะล้นนะครับ
ว่าปลายเดือนสี่จะมีเงินแสน ที่บังเอิญก็เกิดวันจันทร์ปีจอ สำรูปก็หล่อ น่าชมสมคำว่าแม่ หมอดูบอกพี่ ว่ากลางเดือนสี่จะมีแฟน ก็จริงสิหนอ เพราะหมอทายแม่นว่าแฟนของพี่คนปีมาแม่ สาวเอ๋ยเจ้าทำเฉยกันอยู่ได้ มารักกับพี่เถิดแม่ขวัญใจ แล้วจะไม่ตายแน่แน่ พี่คนวันจันทร์เป็นคนใจดีไม่มีงอแงหุ่นพี่ก็หล่อเจ้าก็งามแท้ ใครเห็นต้องแลบอกน่าอิจฉา สาวเอ๋ยเจ้ามัวเฉยกันอยู่ได้ มารักกับพี่เถิดแม่ขวัญใจ แล้วจะไม่ตายแน่แน่ พี่คนวันจันทร์เป็นคนใจดีไม่มีงอแง หุ่นพี่ก็หล่อ ก็งามแท้ ใครต้องแล บอกน่าอิจฉา พี่จนไปหน่อยถึงคอยไม่ไหว ปล่อยไปตามกรรม เพราะบุญเราทำร่วมกันแค่นี้ ลาก่อนแม่สาวในตาสีโศกขอให้โชคดี แล้วนึกถึงพี่เพียงวันละหน่อย โบกมืออำลาน้ำตาร่วงไหล ทำใจมองเมื่อ เสียดายเหลือเกินด้วยเงินเราน้อย น้ำตาพี่ไหลจน ใช่มาสำออยเพราะจนไปหน่อยน้อยใจน้อยใจ เขามาทีหลัง พี่ตั้งนา ชาวบ้านก็รู้ แต่แล้วที่สู้เขาไม่ได้ อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ตัดรักแรงไกล ตั้งแต่นี้ไปเหมือนเส้นขนาน
ก็สรุปนะครับก็ RIWORAL นะครับใช้เป็นเสียงกลางแหลมดีนะครับ แล้วก็เท่าที่ใช้มานะครับเบสก็ใช้ได้เหมือนกันดีเหมือนกันนะครับ และผมเปิด 7-8 ชั่วโมงมาแล้วนะครับ หลายๆครั้งแล้ว RIWORAL นะครับ ก็ทนนะครับสรุปแล้วตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ทนนะครับ แต่เท่าที่ใช้งานมานะครับ ก็คือทนทั้งสองนะครับ PROEURO TECH แล้วก็ RIWORAL นะครับ ก็โอเคนะครับ สรุปตอนนี้ก็คือตัว RIWORAL นะครับ ก็จะกลางชัดนะครับ เสียงแหลมก็ใสนะครับ ส่วน PROEURO TECH ก็จะเป็นมีเบสมาปนเยอะนะครับ ความดังมันจะเท่ากันนะครับ ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ จะดังเท่ากัน ส่วน RIWORAL ก็จะกลางชัดนะครับ เสียงแหลมก็ใสนะครับ อันนี้คือตัดคอร์สมาแล้วนะครับ เท่าที่ผมใช้มานะครับ ตัว PROEURO TECH ผมใช้เป็นขับกลางแหลมนะครับ ผมก็จะต้องได้มาปรับย่านตรง low นะครับ mid low นะครับ ลงนะครับ เพื่อให้เสียงกลางมันชัด เพราะว่าเบสมันเข้าไปปนเยอะสำหรับการใช้เป็น PROEURO TECH เป็นกลางแหลมนะครับ แต่ครั้งนี้ผมจะใช้เป็น RIWORAL เป็นกลางแหลม ก็น่าจะโอเคนะครับ แล้วก็จะใช้ตัว PROEURO TECH เป็นตัวขับเบสโดยการบิดก็จะได้แรงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวความแรงเราจะมาทดสอบกันอีกทีนะครับว่าตัว RIWORAL นี่มันจะแรงจริงหรือเปล่านะครับ มันได้ข้างละ 600 วัตต์จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาทดสอบอีกทีนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
พายเรือลอยลำมาตามชายคลองทิวทัศน์หน้ามองอยู่ริมสองฝั่งสบตาสาวน้อยรอยช่างเธอสวยจังนั่งอยู่ริมฝั่งคลองลิงโลดเด็กๆกระโดดโลดเต้น